สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับรายงานในรายการ Nation X-Files นะครับผมได้ทำเรื่องของภัยจากครีมนะครับซึ่งหนึ่งในกรณีศึกษาเราได้เรียนรู้กรณีจากเคสของครีม Sexy Witch ของ Pretty ดังนะครับแมลงเมี่ยงซึ่งก่อนที่จะได้ออกอากาศรายงานนี้เนี่ยผมได้พยายามติดต่อตัวของแมลงเมี่ยงนะครับเพื่อความเป็นธรรมในการรายงานข่าวว่าจะต้องรับฟังจากทุกฝ่ายนะครับแต่ว่าความพยายามครั้งนั้นไม่สำเร็จติดต่อแมลงเมี่ยงไม่ได้ แต่ว่าหลังจากที่รายงานชิ้นนี้ออกนะครับแมลงเมี่ยงได้ติดต่อมาหาผมนะครับซึ่งทาง Nation Channel เราพร้อมที่จะเปิดพื้นที่ให้กับทุกฝ่ายได้ชี้แจงในแง่มุมต่างๆนะครับวันนี้เปิดหน้าคุยต้อนรับแมลงเมี่ยงนะครับอาภาพรเนตรวงศ์ครับสวัสดีครับแมลงเมี่ยงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เครียดไหม
<chuckles> เครียดมากค่ะ
เครียดมากนะแต่ก็ยังดูสดใสอยู่นะ
ค่ะ เครียด ก็นะ มันก็เป็นงานของเราที่จะต้อง แต่งหน้าด้วยอะไรด้วย อย่างเงี้ย
อืม ครับแต่ข้างในเครียด
ค่ะ ก็ ก็เครียด เกิดเรื่องนี้เครียด แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปเราก็เริ่ม เริ่มเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างเริ่ม เริ่มทำใจได้
อืม
เริ่ม เริ่มรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว
อืมเริ่มเข้าใจแล้ว
เริ่มเข้าใจแล้วค่ะ
อืมแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยที่มาพูดคุยกันใน Nation Channel วันนี้คือเรื่องของผู้บริโภค
ค่ะ
คนที่เขาใช้ครีมคนที่เขาซื้อครีมไปหลายๆอย่างที่เราจะคุยกันในรายการนี้เป็นสิ่งที่ตัวพี่เองตัวแมลงเมี่ยงเองและคุณผู้ชมก็อาจจะไม่เคยทราบมาก่อนเรามาหาความรู้ใหม่ๆมาพูดคุยกันเริ่มต้นจากเคสของ
ได้
Sexy Witch ก่อนนี่วันนี้มีครีมตั้งอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะเปิดหน้าคุยยังยากจนอยู่นะครับไม่มีสปอนเซอร์มาในรายการนะครับครีม
ไม่ใช่ ๆ เออ อืม
Sexy Witch แมลงเมี่ยงยืนยันมาตลอดว่ามีเครื่องหมายอย.
อืม
มีเลขอย.อันนี้เป็นคำที่แมลงเมี่ยงบอกใน Facebook
ค่ะ
ตกลง Sexy Witch เนี่ยไปจด แจ้งเลขอย.อย่างถูกต้องมายังไงบ้างครับ
คือตัวเมี่ยงเองเนี่ย จาก เกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการณ์ แล้วเมี่ยงไม่เข้าใจว่า อย. ไม่มี อย. แต่ว่าตัวครีมเนี่ย ตัวเมี่ยงเข้าใจว่ามี อย. มาตลอด
ครับ
เนื่องจากเมี่ยงได้มีการติดต่อซื้อขายกับคนที่เขาเป็นเจ้าของ อย.
อืม
ที่เราได้โพสต์ไปว่าเขาเป็นเจ้าของ อย. แล้วเขาก็ให้เราขายได้
ครับ
แล้วด้วย ด้วยตัวเขาเองอาจจะยังไม่ละเอียดพอในเรื่องของการจัดจำหน่ายว่ามันผิดฉลาก
ครับ
คือเป็นแบรนด์เนี่ย Sexy Witch เป็นแบรนด์เราต้องไปจดเป็น เป็น เป็นอะไรนะคะ เครื่องหมายการค้าหรืออะไรสักอย่าง
เลขที่จดแจ้ง
เออ อะไรอย่างงี้นะคะแล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าก็เขียนว่าจัดจำหน่ายโดย
อืม
For Princess ซึ่งเป็นชื่อของ อย. เนี่ย
ครับ
ได้ ตัวเราก็เลยแบบว่าจัดจำหน่ายมาโดยตลอด
อืม
แล้วมัน แต่เรื่องนี้นะคะก็ได้มีทางปคบหรือว่าทาง อย. เนี่ยเข้าไปตรวจสอบปุ๊บ แล้วก็บอกว่ามันผิดนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ ก็ยอมรับว่า ว่า ว่ามันผิด แต่เราก็ได้บอกทางโรงงานไปแล้วว่า
อืม
เอ่อ บอกทางผู้ที่ ที่ ผู้ ที่เขาจัดจำหน่ายให้เราว่า
ครับ
ก็ให้เขาไปแก้ไขให้ถูกต้อง เพราะไม่งั้นเราก็ยัง
อืม
ยังไม่ขาย อะไรเงี้ย เพราะว่า
ตอนนี้เนี่ยที่หลายๆคนเข้าใจอย่างตัวพี่เข้าใจเนี่ย
ค่ะ
อ่านจาก Facebook ของแมลงเมี่ยงบอกว่า
อืม
เลขที่จดแจ้งเอาใช้คำว่าเลขที่จดแจ้งก่อนแล้วกันที่มีอยู่เนี่ยภายใต้ชื่อ
ค่ะ
For Princess
ใช
แต่ทำไมมันมาอยู่ภายใต้ชื่อ
่
Sexy Witch บนฉลากนี้ได้ครับ
ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกคือตัวเมี่ยงเนี่ยไม่ ไม่รู้ว่า ว่ามัน เมี่ยงเข้าใจว่าตัวครีมมี อย. แล้วเอามาแยกแบรนด์ได้อันนี้ อันนี้ก็คือตัว
อ๋อ
ตัวเราแบบ เกิดจากรู้เท่าไม่ถึงการณ์จริง ๆ แต่ว่านี่ไม่ได้ขอโทษไปแล้วว่า
อืม
อ๋อ โอเค
อืม
ตกลงเรื่องมันเป็นอย่างงี้นะคะ มันใช้ด้วยกันไม่ได้ แล้วก็ได้จะให้มีกระบวนการอะไรนะคะ ทาง ปคบ. หรือทาง อย. เข้ามาตรวจสอบ เราก็ยอมรับผิด แล้วก็ให้ความร่วมมือแต่โดยดี ก็คือยอมรับไปในส่วนนั้น ตัวนั้นว่าว่าเราผิด
อืม
แต่ว่ามันมีประเด็นออกมาว่า ตัว ตัวอันนี้นะคะ มันเป็นตัวเดียวกับของครีมอีกยี่ห้อหนึ่งชื่อว่า For Princess เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็คือมันมีออกข่าวไปว่า เอ่อ เราไปสวม ไปสวมของเขาแต่จริง
อืม
ๆ เราก็ผิดจริงแหละ เพราะมันไม่ได้ชื่อเรา แต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่ได้ไปสวมกัน
อืม
เลขมันคนละตัวกัน
เลขคนละตัวเลขของ
เลขคนละตัวกัน
Sexy Witch นี่ก็มีไหมสรุปแล้วมีอย.
เลขของ Sexy Witch ไม่มีค่ะ
เปล่า
แต่ว่า For Princess มันมีเป็น
ไม่มี
สอง อัน
มีสองอันเราก็เลยเหมือนไปขอเขามาอีกเซตหนึ่งเหรอ
ใช่ ใช่ๆ เพราะว่า เพราะว่าตัวเขาเนี่ย ตัวเจ้าของ อย. เนี่ยค่ะ เขาก็ เขาก็ เขาก็อาจจะไม่ค่อยมีความรู้หรือเปล่า
อืม
เขาก็เลยเหมือนกับว่าเอ่อมอบใช่
เขาก็เลยให้มา
มอบอำนาจให้เรา ให้เราสามารถใช้ อย. ตัวนี้ได้
อืม
ใช่
ซึ่งความจริงที่พี่เข้าใจเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปขอเขามาเหมือนกันซื้อต้องไปขอ
ใช่
Sexy Witch
อะฮะ
ของเฉพาะ Sexy Witch เหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
For Princess เขาจะมีกี่ชุดก็ตามเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ไปเอามาได้แม้ว่าเขาจะอนุญาตให้มาก็ตาม
อือฮึ
อืมก็จะมีส่วนของอย่างที่เราพูดคุยกันมานะครับเลขอย.ความจริงอันนี้เนี่ยให้เข้าใจตรงกันว่า
อืม ค่ะ
ก็เลขอย.ใช้กับอาหาร
อืม
แต่ถ้าเครื่องสำอางเนี่ยจะใช้กับเลขที่จดแจ้งแต่ว่าถ้าดูในแพ็กเกจของ
เลขที่จดแจ้ง
Sexy Witch เนี่ยอันนี้เล็กมากนะครับ
อือฮึ
ช่วยให้กล้องพอช่วยจับนะครับนี่ก็ยังเป็นอย.อยู่ก็ยังเป็นเครื่องหมายขององค์การอาหารและยาอยู่
อือฮึ อืม อือฮึ
แล้วเลขข้างในก็คือเป็นเลขที่จดแจ้ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งความจริงอันนี้รู้ตัวใช่ไหมว่าพิมพ์แบบนี้ก็คือผิดหลัก
คือหนูไม่ได้เป็นคนทำแพ็กเกจแต่ว่าถ้าในเมื่อตอนนี้เริ่ม
เออ
เริ่ม เริ่มเข้าใจแล้วค่ะว่า
ครับ
ว่าเขาทำออกมาไม่ถูกต้องแล้ว
อืม
เออ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษอีกรอบ ขอโทษ
อืม
ออกทางเฟซบุ๊กไปแล้วค่ะ แล้วก็ได้ดำเนินการให้มันถูกต้อง
อืม ครับ
ใช่
อืมก็ไล่เรียงไปเนาะ
อืม
แล้วย้อนไปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยแมลงเมี่ยงมีครีมก็ออกมาหลายเวอร์ชันหลายแพ็กเกจ
อือฮึ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งในชุดหนึ่ง
อือฮึ
กล้องซูมเข้ามานะครับจะเห็นว่ามีอะไรเนี่ย เอฟ ดี เอ
อือฮึ
จีเอ็ม พี อันนี้ครีมชุดนี้เนี่ยออกมานานหรือยังครับ
อันนี้นี่ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วที่ ที่ตอนที่เราเริ่มกำลังจะทำ แล้วก็ไปคุยกับทางเจ้าของเนี่ยนะคะว่า
ครับ
ว่าเขาจะอยากทำออกมาเป็นเหมือนทำ ตอนแรกเมี่ยงแค่ต้องการเป็นคอลเลกชันเรา
อืม
ว่าจะออกมาให้เป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้คือเขาทำมาให้เมี่ยงเลือก
อืม
ใช่ ว่า ว่ามันเป็นอย่างงี้ ๆ ๆ นะคะ ส่วนไอ้ ไอ้ F อะไรเนี่ยค่ะ เมี่ยงไม่ เมี่ยงไม่รู้ว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำ เอฟ ดี เอ จี เอ็ม พี อะไรเนี่ยค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันถึงวันนี้รู้หรือยัง
ใช่ ตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วค่ะ
เริ่มเข้าใจที่เข้าใจนี่เข้าใจว่าอะไร
ใช่ เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นมาตรฐานอะไรสักอย่างที่
อืม
ที่เราก็ไม่เคยไปสืบว่าเขา ได้มาจากไหนอะไรยังไงหรืออย่างเงี้ยจากคนที่เขาเอามาขายให้เรานะคะ
ครับ อืมเอฟ
อืม
ดี เอ ย่อมาจาก Food and Drug
อือฮึ
Administration แปลเป็นไทยง่ายที่สุดก็คืออย.องค์การอาหารและยา
อืม ค่ะ
ถ้าเราติดแบบนี้แปลว่าเราได้รับอนุญาตจากอย.แล้ว
อือฮึ
อันที่สอง จี เอ็ม พี คือ Good Manufacturing Practice
อือฮึ
คือมีการผลิตอย่างมีมาตรฐาน ถ้าจะขอคือต้องขอจากองค์การเภสัชกรรม
อืม อือฮึ
ซึ่งอันนี้เรารู้หรือเปล่าว่าตกลงเราได้ไปขอหรือเปล่า
ไม่รู้
อืม
ไม่รู้เพราะว่าตัวเมี่ยงเองเนี่ยอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่าไม่ได้เป็นคนจัดการเรื่องพวกนี้คือเหมือนเราเราเราขายแล้วคือเขาก็ทำมาให้เราแบบนี้เราก็เข้าใจว่าเออเขาน่าจะโอเคแล้วเพราะว่าตัวเราไม่รู้เรารู้แต่ว่าตอนที่เราจะขายเนี่ยเราได้เราสำคัญที่สุดคืออยนะคะประมาณนี้เราถามถามผู้ที่จัดจำหน่ายมาให้เราเขาบอกว่าเออมีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม อืม อืมอ่าสรุปคือเมี่ยงรับมาอย่างไงขายอย่างนั้นเลย
อืม ใช่
ไม่ได้เช็คไม่ได้ตรวจสอบก่อนอืม
ใช่
ผ่านมาหลายๆแพ็กเกจหลายๆปีครับ
อืม
เรื่องของเครื่องสำอางนะครับ หลายความรู้เป็นความรู้ที่หลายคนไม่ทราบนะครับ เราจะคุยกับหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของผู้บริโภคนะครับ เป็นตำรวจที่จัดการเรื่องของเครื่องสำอางด้วยนะครับ บกปคบคุยกับพันตำรวจเอกล้ำพันธ์พันธนประเทศนะครับ ผู้กำกับการสี่ของบกปคบนะครับ ท่านล้ำพันธ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม เมื่อสักครู่คุยกันนะครับ เดี๋ยวขอความรู้ชัดเจนไปเลยนะครับ เรื่องอย.กับเลขที่จดแจ้งเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ
ครับสำหรับอย.เป็นเครื่องหมายรับรองใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารนะครับ ส่วนเลขที่จดแจ้งจะเป็น หนังสือรับรองที่ใช้สำหรับเครื่องสำอางนะครับ สำหรับเครื่องสำอางครับ
ครับผม บกอย.เนี่ยใช้กับอาหารนะครับ
ครับ
ครับ เลขที่จดแจ้งเนี่ยใช้กับเครื่องสำอาง อย่างกรณีของ
ครับ
Sexy Witch เนี่ยเขาเอาเลขที่จดแจ้งไปใส่ไว้ในเครื่องหมายอย.เนี่ยแบบนี้ทำได้ไหมครับ
ก็ปกติก็คือจะไม่ได้ครับจะต้องเป็นเป็นเลขที่จดแจ้งครับ เนื่องจาก ฉลากเครื่องสำอางเนี่ยกฎหมายจะกำหนดว่าจะต้องมีข้อความทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อความ เช่นยกตัวอย่างเช่นนะฮะก็จะมีชื่อเครื่องสำอางประเภท วิธีใช้ที่ตั้งผู้ผลิต ปริมาณสุทธิวันเดือนปีหมดอายุ แล้วก็เลขที่จดแจ้งจะเป็นข้อหนึ่งที่อยู่ใน
อืม
สิบเอ็ด ข้อของฉลากเครื่องสำอางที่ต้องมี หากจะไม่มีข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยจะถือว่าเป็นฉลากที่ไม่ถูกต้องจะมีโทษครับ
ครับ อืม ครับผม คือ เอ่อ แล้วอย่างอันนี้เนี่ยเรียกว่ามีเลขที่จดแจ้งแล้ว แต่ว่าเครื่องหมายอย.เนี่ยไม่ ไม่ควรจะ ไม่ควรจะมีใช่ไหมครับ
ต้องเขียนว่าเป็นเลขที่จดแจ้งนะเพราะเราไม่ทราบว่านี่เป็นเลขที่จดแจ้งหรือเปล่าครับ
อ๋อ ครับ ครับ คืออันนี้เนี่ยมีเลขที่จดแจ้งก็จริง แต่ไม่ได้เขียนบอกว่าเป็นเลขที่จดแจ้ง อันนี้ในคนก็จะไม่ทราบว่าเป็นเลขที่จดแจ้ง เพราะว่าเข้าใจว่าเป็นอย.
ครับ ใช่ครับก็อาจจะทำให้ผิดในเรื่องอ่ามีฉลากที่ไม่ถูกต้องก็คือเป็นเครื่องสำอางที่มีฉลากไม่ถูกต้องนะฮะ
ครับ ครับ อีกเรื่องหนึ่งคือ Sexy Witch เนี่ยตอนแรกเข้าใจ เข้าใจคลาดเคลื่อน แล้วก็ไปเอาเลขที่จดแจ้งของอีกครีมหนึ่งมาใส่แทน แบบนี้นี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอ่าน่าจะเป็นเข้าข่ายลักษณะเอ่อ เป็นเครื่องสำอางที่ แสดงว่าขึ้นทะเบียนแต่จริงๆไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยมันจะเข้าข่ายเป็นเครื่องสำอางปลอมได้นะฮะ เพราะว่าทำให้ประชาชนหลงเชื่อว่าเครื่องสำอางเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนไว้แล้วแต่ความจริงมันไม่ได้ขึ้นทะเบียน นะฮะมันน่าจะอาจจะเข้าข่ายเครื่องสำอางปลอมฮะหรือเป็นเครื่องสำอางปลอมครับ
อืม อืมก็อาจจะผิด
โทษจะหนักขึ้น
อืมตรงนี้ก็จะผิดได้สองอย่างที่ที่บอกมาเนี่ยอันนี้มันยังไม่ได้ยินแล้วนะ
อือฮึๆ
อืมเข้าใจแล้วนะว่ามีความผิดตรงไหนยังไงบ้าง
ค่ะ อะฮะ
สองอย่างที่ท่านบอกมาว่าผิดเนี่ยนะครับโทษเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับกรณีที่ ไม่มีเลขที่ใบรับแจ้งหรือว่ามีฉลากผิดที่ว่ามีรายละเอียดไม่ครบตาม สิบเอ็ด ข้อของฉลากเครื่องสำอางที่ต้องมีเนี่ยจะมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ครับ
สำหรับกรณีที่ครีมเนี่ยไปเอาเอาเลขบัญชีจดแจ้งของคนอื่นมาติดกับ กับของเราเนี่ย แต่ลักษณะเข้าข่ายว่าเป็นเครื่องสำอางที่ ไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้แล้วก็แสดงว่าได้ขึ้นทะเบียนไว้แล้ว ลักษณะเครื่องสำอางปลอมนะฮะก็คือโทษจะเพิ่มขึ้น ก็คือทั้งผู้ผลิตผู้นำเข้าผู้ขาย ผู้ผลิตผู้นำเข้าผู้ขายมีโทษเท่ากันนะฮะจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
อืม
ทั้งผู้ผลิตผู้นำเข้าและผู้ขายนะครับมีโทษเท่ากัน
อืม ครับผมอันนี้ชัดเจนนะครับว่าเป็นความผิดเมี่ยงยอมรับใช่ไหมที่พี่พูดกับเขาเนี่ยถูกต้องนะมีอะไรที่พี่เข้าใจผิดเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ จริงๆเมี่ยงก็เพิ่งรู้เรื่องเนี้ยในวันที่อ่าได้มีมีการไปจับกุมที่โรงงานที่ที่ผู้ผลิตเนี่ยค่ะแล้วเพราะว่าทางทางทางอ่าคุณตำรวจเขาก็ให้ใบบันทึกการจับกุมมาแล้ว
อืม ครับ อืม
อันเนี้ยค่ะเออ
อืมอันนี้เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ
รับความผิด
อันนี้รับรับแล้วออกมาออกมาโพสต์ออกมาโพสต์แล้วว่าทางทางเนี้ยค่ะเราได้เราได้โดนจับกุมในข้อหานี้ไปแล้ว
อืม อืม
ใช่
อืมครับผมอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบอยู่
ใช่
เรื่องของสารต้องห้าม
ค่ะ
ไฮโดรควิโนน
อือฮึ
สารปรอท
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยยังไม่ชัดเจนว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าที่รายการ Nation X-Files ไปตรวจสอบเนี่ยคือมีสารปรอทอยู่บ้างปริมาณเท่าไหร่ยังไม่แน่ใจที่เมี่ยงไปตรวจสอบเห็นบอกไปกับสถาบัน
อือฮึ
เอส จี เอส
อืม
ก็บอกว่ามีไม่ถึง ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมอันนั้นตัวเลขบอกมาอย่างนั้น
ค่ะ ใช่เท่าที่เราเห็นนะคะ
ท่านครับ อ่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีสารต้องห้ามผสมอยู่เนี่ยมีความผิดยังไงบ้างนะครับ
ครับสำหรับกรณีสารต้องห้ามเช่นพวกปรอทต่างๆเนี่ยคือ ถ้าเครื่องสำอางก็ถือว่าเป็นเครื่องสำอางที่ไม่ปลอดภัยในการใช้นะครับ ก็คือมีวัสดุที่ห้ามใช้ก็ผู้ผลิตผู้ขาย ผู้นำเข้าเหมือนกันนะฮะทั้งสาม สามคนนะครับก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน
อืม
หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ครับ
ครับ
อืมอันนี้คือเป็นส่วนของสารต้องห้าม
ครับ
อืมแต่อันนี้ยังไม่ชัดเจนย้ำอีกหนึ่งรอบว่าเรารอฟังผลนะครับ อืม
ครับก็ต้องรอผลตรวจพิสูจน์จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อีกทีนึงครับ
ครับผมเข้าใจว่าปคบเนี่ยก็ได้นำเอาตัวอย่างของ Sexy Witch เนี่ยเข้าไปตรวจสอบแล้วส่งต่อไปให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ก็ส่งส่งไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมคาดว่าผลเนี่ยจะทราบประมาณวันไหนนะครับ
ก็คงคงต้องใช้เวลาสักพักเพราะว่าค่อนข้างเยอะครับทางทางกรมวิทยาศาสตร์งานค่อนข้างเยอะครับ
อืมครับผม
ใช้เวลาสักพักนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะได้ผลอย่างชัดเจนอ่าแมลงเมี่ยงมีอะไรจะถามทางตำรวจไหมครับเรื่องนี้
ก็จริงๆแล้วเมี่ยงก็ได้คุยกับทางทางคุณตำรวจเขาไปแล้วอะค่ะเขาก็เมี่ยงก็จริงๆอยากได้ผล อยากได้ผลไวๆแต่ทางเขาก็บอกว่า ต้องรอตามกระบวนการ
อืม
เราก็ได้แต่แบบก็รอตามกระบวนการก็คือเหมือนกับเราก็จัดการไปเป็นเรื่องๆไปอะค่ะตัวเมี่ยงก็ออกมาเคลียร์ว่าเอ่อสรุปเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเราควรจะทำอะไรเราผิดตรงไหนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอคิดว่าคงดำเนินการให้มันถูกต้องอะไรที่ที่ผิดไปแล้วนี้ที่เมี่ยงออกมาบอกว่ามันมันเมี่ยงเอาออกได้ยัง <chuckles>
อืมไม่เป็นไรคุณอ่ะ
โอเคอะไรที่ที่เราแบบว่าผิดไปแล้วเรื่องนี้เมี่ยงก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าว่าผิดแต่ตอนที่เมี่ยงได้ออกมาแบบถามเพราะเมี่ยงไม่รู้เรื่องจริงๆตอนนี้ผิดไปแล้วก็คือโดนจับกุมไปแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องของของทางกฎหมายไปแล้วค่ะส่วนในเรื่องผลเนี่ยก็คือเขาก็เขาก็บอกว่าต้องรอตามรอตามตามคิวหรือตามกระบวนการของเขานะคะ
อืม อืม อ่าก็เป็นกระบวนการตรวจสอบไปอ่าขอวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับคุณล้ำพันธ์พันธนประเทศนะครับกับเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับตอนนี้ครีม
อืม
Sexy Witch ก็อยู่ในกระบวนการตรวจสอบแล้วหลังจากนี้อีกไม่นานเราก็คงที่จะได้ทราบผลกันนะครับเอากลับมาคุยกันต่อ
อืม
ยังมีอีกหลายแง่มุม เอส จี เอส ที่ไปตรวจสอบเนี่ยยืนยันว่าไปตรวจสอบจริงเพราะว่ามีคนสงสัยเรื่องลายเซ็นบอกว่าเหมือนคล้ายๆกับปริ้นมาอะไรมาอันนี้เรายืนยันด้วยปากของเราเอง
ยืนยันค่ะตัวเมี่ยงเองเนี่ย ก็เลยเหมือนกับแบบว่าเขาไม่ให้เอาผลขึ้น เราก็เลยต้องเอาผลออกแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อความชัวร์เนี่ยให้เขาเช็คกับทางสถาบันว่าเมี่ยงส่งไปจริงหรือเปล่าแต่เมี่ยงก็ยืนยันว่าเมี่ยงส่งไปจริง
อืม
ใช
อืมคือมีกฎอย่างหนึ่งว่าเราไม่ควรเอาผลมาเผยแพร่แต่เราก็ไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ตแล้วนี่
่ เขา ใช่ๆก็ตอนนั้นหนูก็ไม่รู้ไงคะพอรู้ปุ๊บเขาเขาเขาได้คุยกันอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ลบออกอืม
อืม ครับ ตัวเลขที่ขึ้นมานะครับ แอล โอ คิว ย่อมาจาก Limit of Quantity
อืม
อันนี้เรารู้หรือเปล่า
เอ่อ
ว่าความหมายของตัวเลขแบบนี้ทั้งหมดนี้คืออะไร
ไม่ไม่ไม่รู้ใช่
ไม่ทราบอ่า อธิบายให้ฟังแล้วกันพอดีพี่ก็ไม่ทราบมาก่อนแหละแต่ว่าโทรไปเช็คเอานะครับ แอล โอ คิว Limit of Quantitation นะครับตัวเลขทั้งหมดเนี่ยอ่านง่ายๆว่าทั้งห้าครีมที่เราไปตรวจสอบเนี่ยมีสารปรอทนะ Mercury เนี่ยไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ต่อ หนึ่งล้านส่วน
อืม
พี พี เอ็ม ขวาสุดเนี่ย unit พี พี เอ็ม เนี่ยก็คือหนึ่งล้านส่วน ก็แปลว่าอาจจะมี ศูนย์จุดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดห้า อันนี้รอผลตรวจสอบของทางอย.อีกหนึ่งรอบเพราะว่าอันนี้เป็นบริษัทเอกชนนะครับใครอยากจะเอาอะไรไปตรวจเนี่ยก็คือไปจ้างเขาตรวจได้
ค่ะ อือฮึ
อืมเขาก็จะได้ผลมาผลนี้เนี่ยเราจะไปใช้ทำอะไรเนี่ยก็แล้วแล้วแต่เรา
ค่ะ
วันนี้เป็นผลที่ไม่ทราบมาก่อนว่ามันอ่านแปลความยังไงหรือว่าก่อนอันนี้พอทราบ
ใช่เพราะว่า พอพอจะทราบว่า เอ่อ พอเรื่อง เรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย ตัวเมี่ยงเองก็ไม่ได้นิ่งดูดาย เพราะว่าพอเกิดออกมาแบบนี้เราก็เริ่มอยากรู้แล้วว่ามันยังไง
อืม
ทางก็มีหลาย ๆ คนแนะนำมาจาก จากแบบใน inbox บ้างในอะไรบ้างว่าเราก็ส่ง ลองส่งไปตรวจสอบดู แล้วเมี่ยงก็คิดว่าถ้าเมี่ยงเอามาตรวจเองเนี่ย มัน เมี่ยงก็ไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไง เมี่ยงก็เลยลองส่งไปตามสถาบันที่คิดว่าน่าเชื่อถือในระดับหนึ่ง
ครับ อืม
อะไรเงี้ย รอก่อน ในระหว่างที่เรารอผลจากทาง ทาง อย. อยู่
อืมครับ
ใช่
ก็เนี่ยนะครับ อ่า เมื่อสักครู่นี้คือเรื่องของ เอส จี เอส
ค่ะ
ผลก็เป็นไปตามนี้ แต่ว่าต้องยืนยันหนึ่งอย่างว่าครีมที่เอาไปตรวจกับครีมที่คนใช้อาจจะเป็นคนละชุดกัน
อือฮึ
อันนี้ไม่ไม่เข้าใจนะครับ
ค่ะ
อืม อันนี้เป็นสิ่งที่ เอ่อ เราอาจจะเอาครีมที่ดันไปหยิบครีมที่ไม่เจอสารปรอทหรือว่าเจอน้อย คนที่ซื้อไปก็อาจจะไปใช้ครีมที่มีสารปรอทเยอะ อันนี้เป็นความแตกต่างกันที่ต้อง ต้องไปพิสูจน์หลักฐานกันอีกหนึ่งจุด
ค่ะ
อืม ครับผม อ้าว มาดูภาพรวมในเรื่องอื่นๆกันบ้าง คนสงสัยมากว่าตกลงอรสาวงเพชรเขียวเนี่ยเป็น เป็นใครนะครับ
ก็คือเป็นคนที่เมี่ยงคุยกับเขาเรื่องเนี้ยแหละค่ะ ว่าก็คือเขา เขาเหมือนเขาบอกเขาเป็นเจ้าของ อย. ใน ใน ในครีมตัวที่เมี่ยงเอามาทำเนี่ยค่ะ ก็เหมือนกับเขาก็เลยทำ ส เนี้ยมา เซตเนี้ยค่ะมาเมี่ยงก็คือไปติดต่อซื้อกับเขา
อืม ครับ
ทีหนึ่ง
อืม เป็นคนที่จะต่อซื้อกับเขาอีกทีหนึ่ง
ใช่
อืม ใช่คนที่เห็นในภาพเนี่ยจะมีป้ายข้างหลังว่า For Princess เนี่ยใช่คนนั้นไหม
ใช่
คือคนนั้น
ค่ะ
อืม เราก็ติดต่อพูดคุยกันทางธุรกิจ
อะฮะใช่ค่ะ
อืม แล้วเขาเป็นคนที่ผลิตด้วยไหมครับ หรือว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ For Princess อย่างเดียว
เขาน่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ
อืม
เพราะว่าเรา เราจากที่เจอเขา เขาก็ไม่ได้เป็นคน เป็นคนผลิต เหมือนกับว่าเขาก็คงส่งให้โรงงานผลิตอีกทีหนึ่งนะ
อืม
อืม แต่ว่าตัวเมี่ยงเองก็
ครับ
ก็รู้แค่ว่าเนี่ยค่ะ ติดต่อกับเขา เพราะว่าเขาก็ เขาคงทำธุรกิจด้านนี้อยู่แล้วด้วย
ครับ แล้วผู้ผลิตเป็นใครเนี่ยเราทราบเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้
ใช่
แล้วตอนรับเรา เราได้คุยกับเขาไหม ไปรับมาได้ยังไงตอนขั้นตอนเล่าให้ฟังหน่อย
ได้คุย ขั้นตอนที่ไปรับมาอะค่ะ ก็คือเหมือนกับเราใช้ ใช้ครีมแบรนด์นี้อยู่
อืม
นะคะ ใช้ครีมแบรนด์นี้อยู่ แล้วก็ด้วยความที่เราใช้แล้วเราขายดี ก็เหมือนเราก็ไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่เอา อันนี้เข้าใจแล้วเอาสมมุติว่ามีออเดอร์มาหนึ่งร้อยกระปุก
อือฮึ อะฮะ ค่ะ
เราจะไปรับครีมหนึ่งร้อยกระปุกเนี่ยเราไปรับที่ไหน
เรา เราไปรับที่ไหน ก็ที่ ที่ที่เขาสต๊อกของอะ ที่บ้านเขาที่ดอนเมืองอะค่ะ
ที่บ้านเขาอันนั้นคือโรงงานใช่ไหม
ใช่ ไม่ ไม่ ไม่น่าใช่โรงงานนะคะ น่าจะเป็นที่เขาสต๊อกของ ส่วนใหญ่อะเขาจะเป็นคนเอามาส่งให้เรา เวลาที่เรามีออร์เดอร์ไปเนี่ย
อืม
เราก็สั่งไปตามออร์เดอร์ เขาก็จะส่งมาให้เรา แล้วเราก็แพ็กใส่กล่องส่งตามออร์เดอร์ ส่งไปรษณีย์เลย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ คือมาเป็นเซตสำเร็จรูปอะไรเรียบร้อยมาเลย
อืม แล้วไอ้บ้านหลังนี้นี่คือเราไม่แน่ใจว่าเป็นโรงงานด้วยหรือเปล่า
อืม ไม่ใช่อะค่ะ หนูว่าไม่ใช่อะ เพราะว่าก็เห็นว่าเป็นบ้านปกติ
อืม
เพราะเราก็เคยไปบ้านเขาตอนที่แบบพูดคุยกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็จริง ๆเมี่ยงว่าไม่ใช่โรงงานหรอก
อืม แต่ว่าเรามีคอนแทคมีอะไรเขาอยู่
ใช่ ๆ แล้วด้วยตัวเมี่ยงเอง เมี่ยงก็คิดว่า เมี่ยงรับมาจากเขา เขาก็คงไม่อยากไปรู้ว่าโรงงานเขามาจากไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเราไม่รู้เลยว่าครีมนี้ไปผลิตที่โรงงานไหนยังไง
อืม
เรารู้แค่ว่าเราไปรับจากที่นี่
ใช่ ใช่
ตอนนี้เมื่อกี้ได้ยินแล้วนะ ถ้าเกิดว่ามีความผิดหลายๆอย่าง ตัวของคนขายอย่างแมลงเมี่ยงก็อาจจะต้องรับโทษด้วย
อือฮึ อือฮึ
คนที่ผลิตก็ต้องรับโทษด้วย เราพร้อมที่จะติดต่อเข้ามาให้รับโทษใช่ไหมครับ
อืม คือทางเนี้ย ตัวเมี่ยงเอง เมี่ยงว่าเมี่ยงคงไม่ต้องติดต่อไปหาเขาเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทาง ทางคุณตำรวจที่ ปคบ. เขาก็ได้เข้าไปติดต่อเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม ตำรวจก็ทำหน้าที่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ
แต่เรายืนยันว่าไม่รู้จักเลยว่าใครผลิต
ใช่ ก็หนูรู้เอามาจากเนี้ย
อืม ก็รู้เท่านี้
ใช่
อืม ครับผม อ้าว เอ่อ เรื่องของครีมเนี่ย เท่าที่ฟังดูเมื่อสักครู่ได้ยินจากตำรวจเรื่องโทษต่างๆ ถามจริงกลัวไหมเนี่ยตอนนี้
อือฮึ ถามจริงกลัวไหมอะคะ เมี่ยงก็ต้อง ก็ ก็กลัวนะคะ แต่ว่าถ้าผิดมันก็ต้องว่าไปตามผิดอะค่ะก็คือต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของ
อืม
ของกระบวนการเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวอะไรที่สุดตอนนี้
กลัวอะไรที่สุดเหรอคะ คือตอนนี้เมี่ยงไม่รู้ว่าเมี่ยงกลัวอะไร แต่เมี่ยงยังหาความแน่ชัดในหลาย ๆ เรื่องไม่ได้เลย เพราะว่าพอตั้งแต่เรื่องเกิดมาเนี่ย ตัวเมี่ยงเองเนี่ยก็ออกมาเหมือนกับ <tsk> สู้เลยอะพี่ ใช้คำว่าสู้ สู้ในส่วนของเรานะ
อืม
แต่ว่าเรื่องอื่นปุ๊บเราก็ยังไม่ได้ความชัดเจนจากหลาย ๆ ด้าน
อืมแมลงเมี่ยงนี่ก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
อืม
ที่คนรู้ตอนนี้คือเป็นพริตตี้ ทุกวันนี้ก็เรียกว่าเลี้ยงชีพตัวเอง เป็นพริตตี้มีงานตรงนี้ประจำ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ขายครีมด้วย
ใช่
มีงานอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มี เมี่ยงก็ทำทั่ว ๆ ไปอะ เหมือนที่พริตตี้คนหนึ่งเขาจะทำได้ ก็แบบมีอิเวนต์ มีพิธีกร มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ได้อยู่ปกติ
ก็เรียกว่าเป็นโซนงานบันเทิงงานแสดงไป
ใช่
ส่วนของขายครีมเนี่ยคนก็เมาท์มอยกันพูดคุยกันขนาดที่ว่ารายได้เยอะมากซื้อบ้านซื้อรถ
อืม
เอาเปิดใจเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ตรงนี้เนี่ยถึงขนาดไหน
จริง ๆมัน มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าตัวเมี่ยงเองเนี่ยทำงานมาตั้งแต่ก่อนหน้าเนี้ยเป็นเวลา สามถึงสี่ สี่ ปีเกือบ ห้า ปีแล้วนะ แล้วตัวเมี่ยงเองก็ ก็เก็บเงินของเมี่ยงมาปกติ แล้วเมี่ยงก็อัปเดตมาปกติว่าวันนี้เมี่ยงทำงานที่นี่ที่ไหนอะไรยังไง แต่พอเหมือนกับพอช่วงหลังพอเราดังขึ้น มัน มันเป็นช่วงที่เราขายของอันนี้พอดีเลย เออจริง
อืม
ๆ เงินที่เมี่ยงเก็บมาเนี่ย มันก็สะสมกันมาจากตอนที่เมี่ยงทำงานตัวอื่นด้วย มันไม่ใช่ว่าเมี่ยงมาขายครีมตัวนี้แล้วเมี่ยงรวยเลย
ครับ
มันก็ไม่ใช่
อืมแล้วส่วนของครีมที่ได้รายได้มาเนี่ยถึงขนาดไหน
อืม
รถหนึ่งคันบ้านหนึ่งหลังประมาณไหน
มันก็สะสมกันมา จริง ๆ เมี่ยงไม่ได้ขายครีมตัวเดียวนะคะ
ครับ
เมี่ยงยังมีเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ตัวอื่น ๆ ด้วย เหมือนก็รวมๆ
มีอย. เปล่าพวกนั้น
มา มีถูกต้องอันนั้นเพราะว่าเราพอเกิดเรื่องนี้เราก็ได้สอบถามกับทางผู้ผลิต
อันนั้นมีนะ
แล้วก็ทางโรงงานหรือทางตัวเจ้าของเองเนี่ย เขาก็บอกว่าถูกต้อง ไม่ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ก็เลยแบบว่าโอเค
อืม
งั้นมาจัดการเรื่อง เรื่องครีมกันดีกว่า อะไรอย่างงี้กันไป เพราะว่าจริง
อืม
ๆ ถ้าจะพูดว่าขายครีมอย่างเดียวจนทำเมี่ยงรวยได้ขนาดนั้น มัน มันไม่ใช่ขนาดนั้นน่ะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันก็มีงานอื่นเข้ามาด้วย เมี่ยงก็ทำพิธีกร ทำพรีเซนเตอร์ตัวอื่น ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนกับเราก็เก็บเงินมาปกติ
ครับ
อืม
ช่วงที่มีบรรยากาศตรวจสอบเนี่ยคนร้องเรียนมาเยอะ ส่วนมากหน้าพัง เมี่ยงเห็นใช่ไหม
อือฮึ ใช่
หน้าพัง หลายๆคนบอกถึงขนาดว่าบางคนเขาทาสารปลอดเนี่ยมันไม่ใช่ทาแล้วหน้าพังอย่างเดียวมันไปสู่อวัยวะอวัยวะอย่างอื่นด้วย
อือฮึ
บางคนตั้งครรภ์อยู่
อือฮึ อือฮึ
พอได้ยินคำพูดพวกนี้เนี่ยเรารู้สึกสงสารเห็นใจเขายังไงบ้าง
โอ้โฮพี่ ก็สะเทือนใจนะคะ แต่เขาก็ได้ติดต่อมา มาคุยกับเมี่ยงแล้ว ตัวเมี่ยงเองก็คุยกับเขาไปบอกว่า
อืม
เราก็แสดงความแบบรับผิดชอบของเราเต็มที่ด้วยการที่แบบเรามาคุยกัน
ครับ
เมี่ยงพร้อมที่จะไปหาหมอกับเขา
อืม
ก็คือก็ยังมีแชทใน ไลน์ เมี่ยงว่าเราเดี๋ยวเราพร้อมที่จะไปหาหมอกับเขาไปดูกันเลยว่าว่ามันคืออะไรและอีกอย่างตัวเมี่ยงเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพราะเราก็รอผลอยู่ว่าตกลงมันมีไม่มีมันคืออะไรอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
เราก็คุยกับเขาว่าเดี๋ยวให้ไปหาหมอไปอะไรด้วยกันสรุปก็คือเราบอกเขาไปแบบนี้แต่ก็ในกรณีคนที่เขาบอกเขาท้องแล้วเขาใช้นะคะก็ยังไม่ได้มีติดต่อมาแต่เราก็มีไปแบบลองถามกับคุณหมอว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไงก็เริ่มศึกษา
เริ่มศึกษา
แล้ว แล้วสำหรับคนที่ที่แพ้เนี่ยในระหว่างที่รอผลเนี่ยเมี่ยงก็ได้มีการสร้างอีเมลแต่ว่าไม่ได้อัปเดตลงไปในในนี่เลยเพราะกะรอเพราะเห็นพี่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาอีเมลเมี่ยงก็คือให้ทีเดียว
อืม
ได้ให้กับน้องคนที่เขามีรูปมาโผล่อยู่ในในช่องเนชั่นเนี่ยค่ะเขาได้ติดต่อมาคุยกับเราแล้ว
อืม
เขาก็บอกว่า จริงๆเขายังไม่ได้คุยกับเราก่อนแต่พอคราวนี้มาคุยปุ๊บตัวเราก็รับผิดชอบเขาคือให้เขาส่งรูปส่งข้อมูลส่งเมลอะไรเงี้ยมาให้เรา
อืม ครับ
เราก็รักษากันไปแบบว่า ขอพี่รู้ว่าผลมันคืออะไรแต่ต่อให้ผลมันไม่ใช่เกิดจากสารปรอทหรืออะไรเงี้ยหนูแพ้ครีมในตัวนี้จริงๆเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือน้องเขาเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้แบบไอ้ส่วนแรกเนี่ยเรารับผิดชอบไปในเรื่องของการคืนเงินให้กับลูกค้าที่มีของเราอยู่หรือว่าเรายังไม่ได้ส่งของให้เนื่องจากกรณีแรกคือเขาอาจจะไม่กล้าใช้ต่อเราก็รับผิดชอบให้เขาคืนกลับขึ้นมาเอาของคืนมาให้เราได้ก็คือเป็นในส่วนนี้ไปส่วนสำหรับคนที่แพ้เนี่ยเมี่ยงก็ได้มีอีเมลให้เขาก็ทักไลน์กันมานะคะเริ่มเริ่มมีทักไลน์กันมาตั้งแต่เกิดเรื่องก็ให้เขาเนี่ยส่งข้อมูลการใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็คือขอขอข้อมูลมาเพื่อที่จะแบบเราจะได้ไปดูแล้วก็แบบปรึกษาคุณหมอต่อไป
อืม ครับ อืม อันนี้เรานี่เรียกว่า พฤติกรรมของเราก็เปลี่ยนไปด้วย
ค่ะ
เพราะตอนแรกๆใครที่มาร้องเรียนเราก็มีบ้างที่ไม่รับฟัง
ใช่ ไม่รับฟังเนื่องจากอันนี้ยอมรับเลยพี่พูดจาไม่น่ารักแต่ว่าด้วยความที่อย่างที่ยืนยันอะตัวเมี่ยงเองก็เข้าใจว่ามันไม่น่ามีอะไรนะเออเพราะว่าเราก็ใช้เองด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้ยอมรับใช่ไหม อืม อืม ครับ ตอนนี้พร้อมรับผิดชอบแล้วใครที่ใช้ครีม
รับผิดชอบ
Sexy Witch แล้วเกิดอาการแพ้ให้ส่งอีเมลมา
ใช่
เราพร้อมจะติดต่อไป
ใช่แล้วก็เดี๋ยว ใช่ค่ะก็คือส่งอีเมลมาทักไลน์เมี่ยงมาเนี่ยเมี่ยงก็เริ่มเริ่มมีการให้อีเมลแล้วเดี๋ยวเมี่ยงจะฝากเมลเนี่ยค่ะ
อืม
ให้ไว้ในรายการด้วยว่าให้เขาส่งมาว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเป็นอะไรก็คือต้องดูกันไปตามอาการ
อ้าว เดี๋ยวรายการเราจะขึ้นหน้าจอให้ ครับอ้าว
อืม
เราเกินเวลามาเยอะและช่วงสุดท้ายให้สองนาที
อืม อือฮึ
จะพูดอะไรได้ข่าวว่าจะขอโทษ
ก็คือจริงๆแล้วตอนนี้มันเป็นกระแสดังมากนะคะกระแสดังมากในเรื่องในเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ยังไงเมี่ยงก็ต้องแบบว่าขอโทษอันนี้ขอโทษจากใจจริงๆนะคะที่ทำเป็นต้นเหตุให้มันเกิดกระแสเรื่องพวกนี้ขึ้นทั้งหมดเป็นกระแสทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีเรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีแต่ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องไม่ดีแล้วคนที่เขาได้รับข่าวหรือรับอะไรไปมันก็เกิดความวุ่นวายกันไปหมดอันนี้เมี่ยงก็ต้องแบบขอโทษอีกครั้งเลยว่าว่ามันมันมันดูวุ่นวายแล้วมันเกิดจากตัวเราด้วยความที่ตัวเราเองก็มีกิริยาที่ไม่น่ารักด้วยไม่ยอมด้วยเพราะว่าตัวเมี่ยงพยายามจะชี้แจงในส่วนของเมี่ยงแต่ตอนนี้เมี่ยงรู้แล้วว่าเดี๋ยวปล่อยให้มันเป็นในเรื่องของกระบวนการให้เขาจัดการกันในเรื่องของกฎหมายดีกว่าสำหรับตัวเมี่ยงเองก็คง
อืม อืม
คงหยุดตัวเมี่ยงเองไว้เท่านี้ก่อนเลย
หยุดนี่คือหยุด
หยุดเลย
ขายครีม
หยุดเลยค่ะ หยุดขายครีมแล้วก็
อืม ไม่มีขายแล้วนะตอนนี้ใครมาสั่งร้อยชุดพันชุด
หยุด ไม่มีแล้วค่ะจนกว่ามันจะไปสู่กระบวนการที่ถูกต้องจริงๆ
ไม่ขาย อืม
อืม เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีก แล้วก็สำหรับคนที่แพ้หรือคนที่อะไรด้วยสาเหตุไหนก็ช่างเมี่ยงก็ต้องแบบขอโทษไว้อีกครั้ง
ครับ
เพราะว่าต้นเหตุมันก็มาจากตัวเมี่ยงขายอันนี้เลย
ครับ
ใช่ แล้วก็ตัวเมี่ยงเองที่บอกว่าจะหยุดตัวเองไว้เลยตรงนี้ก็คือคงจะไม่มีการไปโพสต์ตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นอีก
อืม
ก็คือยอมรับในจุดที่ทำให้เกิดกระแสขึ้นมาในตรงนี้ค่ะ
อืม ครับผมอ้าวเนี่ยนะครับทั้งหมดนี้คือเปิดหน้าคุยกับแมลงเมี่ยงนะครับเรื่องสำคัญคือเรื่องของผู้บริโภคนะครับที่ยุคนี้ครีมย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับมีอยู่บนท้องตลาดมากมายแน่นอนมีทั้งดีและไม่ดีนะครับสำคัญที่เราเนี่ยตรวจสอบด้วยตัวของเราเองเนี่ยดีที่สุดนะครับหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรก็มีกระบวนการตรวจสอบเป็นครรลองของมันอยู่นะครับและนี่คือเปิดหน้าคุยให้พื้นที่ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับสวัสดีครับ
อืม อือฮึ ค่ะ